ลองจินตนาการดูว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งทุกอย่างดูปกติ แต่เมื่อเปิดประตูออกไปกลับพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่านกลับว่างเปล่า บ้านเรือนดูเหมือนถูกทิ้งร้าง เสียงลมหวีดหวิวปะปนกับเสียงแปลกๆ ที่ฟังดูเหมือนเสียงครางของอะไรบางอย่าง คุณมองออกไปเห็นเงาไหวๆอยู่ที่มุมตึก และเมื่อมันปรากฏตัวชัดเจนขึ้นคุณก็ได้รู้ว่ามันคือมนุษย์ แต่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เพราะพวกเขาดูเหมือนไม่มีสติ เหมือนถูกควบคุมโดยอะไรบางอย่าง พวกเขาคือซอมบี้ นี่อาจฟังดูเหมือนฉากหนึ่งจากภาพยนตร์เรื่องดังเช่น The Walking Dead World War Z หรือแม้แต่เกมในตำนานอย่าง Resident Evil เราเห็นภาพเหล่านี้บ่อยครั้งในโลกความบันเทิง และทุกครั้งเรามักจะบอกกับตัวเองว่ามันเป็นแค่เรื่องสมมุติไม่มีวันเกิดขึ้นจริงหรอก แต่เดี๋ยวก่อนเคยสงสัยไหมว่าความคิดเรื่องไวรัสซอมบี้นี้มีพื้นฐานมาจากความจริงหรือไม่ มีโอกาสที่ไวรัสแบบนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตจริงได้หรือเปล่า ก่อนที่เราจะตอบคำถามนี้ลองย้อนกลับไปดูธรรมชาติกันก่อน คุณอาจไม่เคยรู้แต่ในธรรมชาติมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่สามารถควบคุมพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตอื่นได้ ตัวอย่างที่น่าทึ่งที่สุดคือเชื้อราCordyceps เชื้อรานี้สามารถแทรกซึมเข้าไปในสมองของมด และควบคุมให้มันทำสิ่งที่มันไม่เคยทำมาก่อน เช่นปีนขึ้นไปบนยอดไม้ และก่อนนิ่งเพื่อให้เชื้อราสร้างสปอร์แพร่พันธุ์ต่อไป มันเหมือนกับว่ามดตัวนั้นกลายเป็นซอมบี้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือพยาธิคูโลคอริเดียม ซึ่งอาศัยอยู่ในท้องของหอยทาก พยาธิตัวนี้จะควบคุมพฤติกรรมของหอยทากทำให้มันปีนขึ้นไปบนยอดไม้ในตอนกลางวัน และทำให้มันมีสีสันคล้ายหนอนเพื่อดึงดูดนกมากินหอยทาก และแพร่พยาธิไปยังร่างกายของนกต่อ คุณเริ่มมองเห็นความเชื่อมโยงหรือยัง ธรรมชาติอาจมีคำตอบให้เรามากกว่าที่เราคิด และถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับสัตว์ มีความเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์ ไวรัสที่กระทบต่อสมองของมนุษย์อาจเป็นคำตอบ เราเคยได้ยินชื่อของไวรัสพิษสุนัขบ้าที่ส่งผลต่อระบบประสาท ทำให้ผู้ติดเชื้อเกิดอาการกลัวน้ำ ก้าวร้าว หรือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เหล่านี้คือผลของไวรัสต่อสมอง แม้จะยังไม่ถึงขั้นทำให้เรากลายเป็นซอมบี้ แต่ก็ทำให้เราตั้งคำถามได้ว่า ถ้าไวรัสเหล่านี้กลายพันธุ์ หรือเกิดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ มันจะมีศักยภาพพอที่จะทำให้เรากลายเป็นซอมบี้ได้ไหม ในยุคที่เราเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสร้ายแรงเช่นโควิด-19 หรืออีโบลา เราได้เห็นแล้วว่าไวรัสสามารถเปลี่ยนโลกของเราได้อย่างไร จากชีวิตประจำวันที่เคยปกติกลับกลายเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและการกักตัว ถ้าไวรัสซอมบี้เกิดขึ้นจริง โลกของเราจะเป็นอย่างไร เราจะสามารถควบคุมมันได้หรือไม่ หรือมนุษยชาติจะถึงจุดจบเหมือนในหนัง ในวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจทุกแง่มุมของคำถามนี้ ตั้งแต่หลักฐานในธรรมชาติไปจนถึงความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสังคม ถ้าพร้อมแล้วเรามาหาคำตอบไปด้วยกันว่าไวรัสซอมบี้ในชีวิตจริงนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ เมื่อเราพูดถึงซอมบี้ สิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่นึกถึงคือภาพในหนังซีรีส์ สิ่งมีชีวิตที่เคยเป็นมนุษย์แต่กลับเดินไปมาอย่างไร้สติ ถูกควบคุมโดยไวรัสหรือเชื้อร้าย แต่คำถามคือสิ่งนี้เป็นเพียงจินตนาการของมนุษย์ หรือมันมีรากฐานจากความจริงในธรรมชาติกันแน่ เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้เราต้องหันไปมองที่ธรรมชาติ ซึ่งมักเป็นแหล่งแรงบันดาลใจให้กับนิยายวิทยาศาสตร์หลายเรื่อง ในธรรมชาติมีตัวอย่างที่น่าทึ่งมากมายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่สามารถควบคุมพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ พวกมันอาจไม่ใช่ซอมบี้ในแบบที่เราคิด แต่กระบวนการของมันนั้นใกล้เคียงอย่างน่าประหลาดใจ ตัวอย่างแรกที่หลายคนรู้จักคือเชื้อราCordyceps เชื้อรานี้พบได้ในป่าฝนเขตร้อน และเป็นที่รู้จักในนามเชื้อราชีวิตใหม่ เพราะมันสามารถควบคุมพฤติกรรมของมดได้อย่างน่าประหลาดใจ เมื่อมดตัวหนึ่งติดเชื้อราCordyceps เชื้อราจะเริ่มแทรกซึมเข้าสู่ระบบประสาทของมด มันจะหลั่งสารเคมีที่เปลี่ยนพฤติกรรมของมดอย่างสิ้นเชิง จากมดที่เคยหาอาหารตามปกติ กลับปีนขึ้นไปบนยอดไม้ ซึ่งเป็นที่ที่เชื้อราต้องการให้มันอยู่เพื่อกระจายสปอร์ เชื้อราเหล่านี้สามารถควบคุมให้มดเกาะนิ่งในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด แม้แต่ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต หลังจากนั้นเชื้อราจะเจริญเติบโตจนแทงตัวออกมาจากร่างของมด และปล่อยสปอร์สู่สิ่งแวดล้อมเพื่อกระจายต่อไป ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่นั่นเป็นเพียงตัวอย่างเดียวเท่านั้น อีกกรณีที่น่าตื่นตาตื่นใจคือพยาธิลูโคคอริเดียม ที่ควบคุมพฤติกรรมของหอยทาก พยาธิชนิดนี้จะเข้าไปอาศัยอยู่ในร่างกายของหอยทาก และเปลี่ยนรูปร่างของหนวดหอยทากให้กลายเป็นลักษณะคล้ายกับหนอน มีสีสันสดใสเพื่อดึงดูดนก พยาธิไม่ได้หยุดแค่เปลี่ยนลักษณะทางกายภาพ แต่ยังควบคุมพฤติกรรมของหอยทาก ทำให้มันปีนขึ้นไปบนยอดไม้ในช่วงเวลากลางวัน ซึ่งเป็นเวลาที่นกออกล่าอาหาร นกจะกินหอยทากเหล่านี้ และพยาธิก็จะเข้าสู่ร่างกายของนกเพื่อเริ่มวงจรชีวิตใหม่อีกครั้ง สิ่งที่เราเห็นจากตัวอย่างเหล่านี้คือความสามารถอันน่าทึ่งของสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่ใช้การควบคุมพฤติกรรม เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง และถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับสัตว์เป็นหลัก คำถามคือสิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นกับมนุษย์ได้หรือไม่ คำตอบนั้นซับซ้อนกว่าที่เราคิด เพราะในโลกของเรามีไวรัสปรสิตบางชนิดที่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์ได้ในระดับหนึ่ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือไวรัสพิษสุนัขบ้าหรือเรบีส ไวรัสเรบีสเป็นตัวอย่างของไวรัสที่ส่งผลกระทบต่อระบบประสาทของมนุษย์ เมื่อไวรัสเข้าสู่ร่างกาย มันจะเดินทางไปยังสมองและเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ติดเชื้อ ไวรัสเรบีสมักจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการกลัวน้ำ ก้าวร้าว และแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติ จุดสำคัญคือไวรัสนี้แพร่กระจายผ่านน้ำลาย ซึ่งเป็นกลไกที่มักใช้เพื่อขยายพันธุ์ มันทำให้สิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อมีพฤติกรรมก้าวร้าว เพราะการกัดจะช่วยแพร่เชื้อไปยังสิ่งมีชีวิตตัวอื่น ลองคิดดูนะครับ ถ้าไวรัสเรบีสกลายพันธุ์จนสามารถควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ หรือถ้าปรสิตที่สามารถควบคุมสมองในสัตว์ถูกพัฒนาให้ส่งผลต่อมนุษย์ เราอาจเห็นเหตุการณ์ที่คล้ายกับซอมบี้ในภาพยนตร์ก็เป็นได้ แน่นอนว่าในปัจจุบันความเป็นไปได้นี้ยังต่ำมาก เพราะโครงสร้างสมองของมนุษย์ซับซ้อนกว่าสัตว์ในตัวอย่างมากมายที่เราได้พูดถึง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลย ในแวดวงวิทยาศาสตร์นักวิจัยกำลังศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะการศึกษาเชื้อโรคที่ส่งผลต่อสมอง เช่น การวิจัยเกี่ยวกับปรสิต Toxoplasma gondii ซึ่งสามารถส่งผลต่อพฤติกรรมของสัตว์ฟันแทะได้อย่างชัดเจน ปรสิตชนิดนี้ทำให้หนูที่ติดเชื้อไม่กลัวแมวอีกต่อไป และเข้าใกล้แมวมากขึ้น ซึ่งเพิ่มโอกาสให้แมวกินหนู และปรสิตจะย้ายไปสู่ร่างกายของแมวเพื่อเริ่มต้นวงจรชีวิตใหม่ ดังนั้นความเป็นไปได้ที่ไวรัสหรือปรสิตในธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์ ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวขนาดนั้น แต่มันต้องการเงื่อนไขหลายอย่าง เช่น การกลายพันธุ์ที่เหมาะสม หรือความผิดพลาดจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ความจริงเบื้องหลังไวรัสซอมบี้ในธรรมชาติไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของจินตนาการ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในโลกของเรา แม้ว่ามันจะยังไม่เกิดขึ้นกับมนุษย์ในระดับที่เห็นได้ชัด แต่ธรรมชาติก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่ามันมีความเป็นไปได้ และสิ่งที่เราควรทำคือ การเรียนรู้จากธรรมชาติ และเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หลังจากที่เราได้สำรวจตัวอย่างจากธรรมชาติในส่วนก่อนหน้า เราเริ่มเห็นภาพว่าพฤติกรรมซอมบี้นั้นมีรากฐานจากกระบวนการทางชีววิทยาที่เกิดขึ้นจริงในโลกของเรา แต่คำถามคือ หากเราต้องการเปลี่ยนจินตนาการเรื่องไวรัสซอมบี้ให้กลายเป็นความจริงในมนุษย์ วิทยาศาสตร์เบื้องหลังมันจะเป็นไปได้แค่ไหน เพื่อจะตอบคำถามนี้ เราต้องพิจารณาถึงหลักการทางวิทยาศาสตร์ในระดับลึก ตั้งแต่ไวรัสที่มีอยู่จริง กลไกที่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ ไปจนถึงปัจจัยที่จะทำให้เกิดไวรัสกลายพันธุ์ เริ่มจากพื้นฐานก่อนนะครับ ไวรัสคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต มันไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อใช้เซลล์นั้นเป็นโรงงานผลิตตัวเอง ดังนั้นไวรัสสามารถส่งต่อเซลล์และระบบต่างๆของร่างกายได้ รวมถึงระบบประสาท ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมพฤติกรรมของเรา ในโลกวิทยาศาสตร์มีไวรัสที่สามารถกระทบต่อระบบประสาทของมนุษย์อยู่แล้ว ตัวอย่างที่ใกล้เคียงที่สุดคือไวรัสพิษสุนัขบ้าหรือเรบีส อย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ไวรัสนี้สามารถเข้าสู่สมองของมนุษย์และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ แม้ว่าเรบีสจะไม่ได้ทำให้ผู้ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ในความหมายที่เราคิด แต่มันแสดงให้เห็นว่าไวรัสสามารถควบคุมพฤติกรรมและอารมณ์ได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นถ้าคุณถามว่าไวรัสสามารถทำให้มนุษย์กลายเป็นซอมบี้ได้หรือไม่ คำตอบก็คือ มันไม่ได้เป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นคือการกลายพันธุ์หรือการปรับตัวของไวรัสให้มีคุณสมบัติที่เหมาะสม เช่นการที่ไวรัสสามารถควบคุมสมองในระดับที่ซับซ้อนขึ้น หรือทำให้มนุษย์สูญเสียการควบคุมตนเองอย่างสมบูรณ์ แล้วการกลายพันธุ์ของไวรัสคืออะไร การกลายพันธุ์คือกระบวนการที่สารพันธุกรรมของไวรัสเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเกิดจากปัจจัยภายนอก เช่น การสัมผัสกับสารเคมี การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม หรือแม้แต่การทดลองทางวิทยาศาสตร์ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือไวรัสโควิด-19 ที่เราพบว่ามันสามารถกลายพันธุ์ในลักษณะต่างๆ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแพร่กระจาย ดังนั้นหากมีไวรัสที่สามารถควบคุมพฤติกรรมในลักษณะเดียวกับเรบีสและเกิดการกลายพันธุ์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราอาจได้เห็นผลกระทบที่คล้ายกับไวรัสซอมบี้ที่เราเคยเห็นในหนังและนิยายวิทยาศาสตร์ ทีนี้มาดูว่ากลไกที่ไวรัสจะใช้เพื่อควบคุมสมองมนุษย์นั้นจะเป็นได้อย่างไร สมองของมนุษย์ทำงานผ่านระบบประสาทที่ซับซ้อน ซึ่งส่งข้อมูลผ่านเซลล์ประสาทและสารเคมีต่างๆ หากไวรัสสามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงการทำงานของเซลล์ประสาท เช่น การส่งสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับความกลัว การตัดสินใจ หรือการควบคุมอารมณ์ มันจะสามารถทำให้มนุษย์แสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติได้ ตัวอย่างเช่น ทำให้เกิดพฤติกรรมก้าวร้าว หรือการเคลื่อนไหวซ้ำๆ แบบที่เราเห็นในซอมบี้ ในแวดวงวิทยาศาสตร์ มีงานวิจัยเกี่ยวกับปรสิตที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของสัตว์ เช่น ปรสิต Toxoplasma gondii ที่ส่งผลต่อหนูทำให้พวกมันไม่กลัวแมวอีกต่อไป หรือแม้แต่เข้าใกล้แมวด้วยความตั้งใจ ปรสิตชนิดนี้ทำงานโดยส่งผลต่อสมองในส่วนที่ควบคุมความกลัว และการตอบสนองต่อภัยคุกคาม แม้ว่า Toxoplasma gondii จะไม่ส่งผลต่อมนุษย์ในระดับเดียวกัน แต่ก็มีการศึกษาที่พบว่ามนุษย์ที่ติดเชื้อนี้มีการเปลี่ยนแปลงด้านบุคลิกภาพและพฤติกรรมในบางกรณี หากปรสิตหรือไวรัสที่มีคุณสมบัติคล้ายกันสามารถพัฒนาไปไกลกว่านี้ และเริ่มส่งผลต่อสมองมนุษย์ในระดับที่ลึกกว่า เราจะมีโอกาสได้เห็นพฤติกรรมที่ใกล้เคียงกับซอมบี้ในภาพยนตร์มากขึ้น แต่นี่คือปัญหา แม้ว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้น แต่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้ไวรัสหรือปรสิตสามารถควบคุมสมองมนุษย์ได้ในระดับนั้น ยังคงซับซ้อนและต้องการเงื่อนไขที่เหมาะสมอย่างมาก อีกทั้งระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ก็มีประสิทธิภาพสูง ในการต่อสู้กับเชื้อโรคและไวรัสที่อาจควบคุมสมองโดยตรง แต่ในอีกมุมหนึ่งความเป็นไปได้ที่ไวรัสหรือปรสิตเหล่านี้จะเกิดขึ้นนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับธรรมชาติเพียงอย่างเดียว การทดลองทางวิทยาศาสตร์หรืออุบัติเหตุในห้องทดลอง ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้าม เช่นการสร้างไวรัสในห้องทดลองเพื่อศึกษา หรือการพัฒนาไวรัสเชิงชีวอาวุธที่อาจผิดพลาดได้ ดังนั้นคำถามสำคัญก็คือเราจะมีความพร้อมแค่ไหนในการรับมือกับความเป็นไปได้นี้ โลกของเรามีตัวอย่างของการแพร่ระบาดไวรัสที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด เช่น โควิด-19 หรืออีโบลา ซึ่งเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตมนุษย์ทั่วโลก ถ้าเราต้องเผชิญกับไวรัสซอมบี้ที่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์ได้จริง มันจะเป็นภัยที่เราต้องรับมือในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อพูดถึงซอมบี้หลายคนอาจนึกถึงภาพของความวุ่นวาย การล่มสลายของสังคม และความตื่นตระหนกในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นภาพในหนังหรือซีรีส์อย่าง The Walking Dead หรือ World War Z สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือสังคมที่ไม่มีการเตรียมพร้อมจะถูกผลักดันให้เข้าสู่ความโกลาหลอย่างรวดเร็ว แต่ในชีวิตจริง หากไวรัสซอมบี้หรือการแพร่ระบาดที่เปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์เกิดขึ้นจริง คำถามสำคัญคือสังคมของเราจะรับมือสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างไร ลองจินตนาการว่าหากเชื้อไวรัสที่มีผลกระทบต่อสมองมนุษย์ระบาดในวงกว้าง คล้ายกับการระบาดของโควิด-19 แต่แทนที่ผู้ติดเชื้อจะมีอาการไข้ ไอ หรือเจ็บป่วยทั่วไป พวกเขากลับแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวหรือลืมความเป็นตัวเอง และอาจโจมตีคนรอบข้างเพื่อแพร่เชื้อต่อ สิ่งนี้จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างของสังคมในทุกระดับ ตั้งแต่ระบบสาธารณสุข เศรษฐกิจ ไปจนถึงวิถีชีวิตของผู้คนทั่วไป ผลกระทบแรกที่เกิดขึ้นคือความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชน เราได้เห็นตัวอย่างจากสถานการณ์โรคระบาดจริงในอดีต เช่นโควิด-19 ความกลัวที่เกิดจากการแพร่ระบาดของไวรัสไม่เพียงส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย แต่ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนทั้งโลก พฤติกรรมการกักตุนสินค้า การกระจายข่าวลือที่ไม่มีมูล การขาดแคลนทรัพยากรกลายเป็นปัญหาใหญ่ในช่วงเวลานั้น หากเราต้องเผชิญกับไวรัสที่ร้ายแรงกว่า เช่น ไวรัสที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมนุษย์จนกลายเป็นซอมบี้ สถานการณ์จะยิ่งเลวร้ายขึ้นเป็นทวีคูณ ระบบสาธารณสุขเป็นด่านแรกที่จะได้รับผลกระทบอย่างหนัก โรงพยาบาลและคลินิกที่มีอยู่จะถูกใช้งานเกินขีดจำกัดเหมือนในช่วงโควิด-19 แต่คราวนี้ความรุนแรงอาจเพิ่มขึ้นจากการที่ผู้ติดเชื้อไม่ได้เพียงแค่ต้องการรักษา แต่ยังอาจเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ หากไม่มีการเตรียมพร้อมในด้านบุคลากรและอุปกรณ์ป้องกัน สถานการณ์อาจบานปลายจนทำให้ระบบสาธารณสุขทั้งหมดล่มสลาย ในด้านเศรษฐกิจ การแพร่ระบาดของไวรัสร้ายแรงจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการผลิต การขนส่ง การค้าขายทั่วโลก บริษัทอาจต้องปิดตัวเพราะพนักงานไม่สามารถทำงานได้ หรือเกิดการหยุดชะงักในระบบขนส่งที่จำเป็นต่อการกระจายสินค้า หากสถานการณ์เลวร้ายถึงขั้นที่ไวรัสซอมบี้ระบาด เศรษฐกิจโลกอาจเข้าสู่ภาวะล่มสลายภายในเวลาไม่กี่เดือน แล้วเราจะทำอย่างไร คำตอบคือสังคมของเราต้องมีการเตรียมพร้อมทั้งในระดับบุคคล ระดับองค์กร และระดับรัฐบาล ในระดับบุคคล ความตื่นรู้เกี่ยวกับโรคระบาด และวิธีป้องกันเป็นสิ่งสำคัญ เราเห็นแล้วว่าในสถานการณ์โควิด-19 การมีหน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ และการปฏิบัติตัวตามหลักสุขอนามัย สามารถลดการแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในระดับองค์กร ธุรกิจและสถานที่ทำงานควรวางแผนรับมือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เช่นการทำงานทางไกล การสำรองทรัพยากร การฝึกอบรมพนักงานให้รู้จักการรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน และที่สำคัญที่สุดในระดับรัฐบาล รัฐบาลต้องมีระบบจัดการวิกฤตที่ชัดเจนและสามารถดำเนินการได้ในทันที เช่นการออกคำสั่งล็อกดาวน์ การควบคุมพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด และการจัดหาวัคซีนหรือยาที่สามารถควบคุมไวรัสได้ นอกจากนี้เราควรพิจารณาแนวทางการสร้างสังคมที่พร้อมรับมือ สังคมที่มีความยืดหยุ่นในการเผชิญกับวิกฤต นั่นหมายถึงการลงทุนในระบบสาธารณสุข การส่งเสริมงานวิจัยด้านไวรัสและชีววิทยา และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับนานาชาติ เพื่อแบ่งปันข้อมูลและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในภาพยนตร์และนิยายหลายเรื่อง เช่น World War Z หรือ I Am Legend สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้คือความสำคัญของการวางแผนล่วงหน้า และการทำงานร่วมกัน ตัวเอกของเรื่องมักจะรอดชีวิตได้เพราะการปรับตัว ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และการสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง สิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ แต่คำถามคือเราพร้อมแล้วจริงหรือยัง หรือเรากำลังใช้ชีวิตในแบบที่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้น การเตรียมพร้อมไม่ได้หมายถึงการกลัวอนาคต แต่หมายถึงการรู้จักรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันเพื่อปกป้องตัวเองและคนที่เรารัก ตลอดการพูดคุยในวันนี้เราได้สำรวจหัวข้อที่น่าสนใจและชวนขนลุกอย่างไวรัสซอมบี้ในชีวิตจริง ตั้งแต่ตัวอย่างในธรรมชาติ วิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสังคม เราเริ่มต้นจากคำถามที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ไวรัสซอมบี้ในโลกจริงมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่ และได้ค้นพบคำตอบที่ซับซ้อนยิ่งกว่าที่เราคิด ในส่วนแรกเราได้เห็นว่าธรรมชาติเต็มไปด้วยตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตที่สามารถควบคุมพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตอื่นได้อย่างน่าทึ่ง ตั้งแต่เชื้อราCordycepsที่เปลี่ยนมดให้กลายเป็นเครื่องมือของมัน ไปจนถึงพยาธิที่ควบคุมหอยทากเพื่อความอยู่รอด สิ่งเหล่านี้แสดงให้เราเห็นว่าแนวคิดซอมบี้ในระดับหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติจริง และอาจมีความเกี่ยวข้องมากกว่าที่เราคาดคิด ต่อมาในส่วนวิทยาศาสตร์ เราได้พูดถึงไวรัสอย่างเรบีสและปรสิต Toxoplasma gondii ซึ่งแสดงให้เห็นศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์ในระดับที่น่าสนใจ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันยังไม่มีไวรัสใดที่สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นซอมบี้ในความหมายของหนังหรือเกม แต่หากไวรัสเหล่านี้เกิดกลายพันธุ์หรือมีการพัฒนาโดยฝีมือมนุษย์ในห้องทดลอง มันอาจสร้างสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นอกจากนี้เราได้สำรวจผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อสังคม หากไวรัสซอมบี้กลายเป็นความจริง สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือความตื่นตระหนก ความวุ่นวาย และการล่มสลายของระบบที่เราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ระบบสาธารณสุขจะต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล เศรษฐกิจอาจล่มสลาย และความเชื่อมั่นในรัฐบาลหรือสถาบันต่างๆ อาจถูกสั่นคลอน การรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้จึงไม่ใช่เพียงหน้าที่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนตั้งแต่บุคคล องค์กรไปจนถึงระดับรัฐบาล แล้วเราควรทำอย่างไรต่อไป แม้ว่าโอกาสที่ไวรัสซอมบี้จะเกิดขึ้นในชีวิตจริงอาจดูต่ำ แต่บทเรียนจากไวรัสร้ายแรงในอดีตเช่นโควิด-19 หรืออีโบลา ได้สอนให้เรารู้ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน การเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่จำเป็น การวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์ การลงทุนในระบบสาธารณสุข และการสร้างสังคมที่มีความรู้เกี่ยวกับภัยคุกคามทางชีวภาพเป็นกุญแจสำคัญ ถ้าเราจะตอบคำถามหลักของวันนี้ว่า ไวรัสซอมบี้ในชีวิตจริงมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่ คำตอบก็คือมีความเป็นไปได้แต่ยังคงต่ำ อย่างไรก็ตาม นั่นไม่ได้หมายความว่าเราควรเพิกเฉยต่อโอกาสนี้ เพราะหากมันเกิดขึ้นจริง ผลกระทบจะใหญ่หลวงกว่าที่เราจินตนาการได้ สุดท้ายนี้สิ่งที่เราควรจดจำคือ มนุษยชาติอยู่รอดมาจนถึงวันนี้เพราะความสามารถในการปรับตัวและความร่วมมือกัน การเผชิญหน้ากับอนาคตที่ไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นไวรัสซอมบี้ หรือภัยคุกคามทางชีวภาพอื่นๆ จึงขึ้นอยู่กับว่าเราจะเรียนรู้จากอดีตและเตรียมตัวรับมืออย่างไรในปัจจุบัน แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าคุณและคนรอบข้างของคุณพร้อมแค่ไหน เพราะบางครั้งคำตอบไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นคุณจะทำอย่างไร